เวลาที่ขายเป็นเวลา
วันนี้เรามาที่ครัวข้าวหอมนะคะ มาทานข้าวที่จังหวัดนครปฐมกัน สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทนิล Channel นะคะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆนะคะ มาทานข้าวนอกบ้านกันนั่นก็คือ บ้านข้าวหอมครัวบ้านทุ่งนะคะ สื่อโซเชียลต่างๆ หรือว่าทาง TikTok นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบดังมากนะคะ เราก็เลยอยากจะมาชิมเมนู เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดูนะคะ แล้วที่ร้านก็ยังรับคนละครึ่งอีก แต่ที่ร้านน่ารักมากนะคะ น้องบอกว่ามากันสามคนยังไงก็ทานไม่หมดแน่ อ่า เซตเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ เราก็เลยเลือก อ่า เมนูที่มัน soft ลงมาอีก หรือว่าเซตที่มัน soft ลงมา ก็จะมีเซตให้เลือกนะคะ สำหรับคนที่ขี้เกียจคิดเนาะ ค่ะ ตั้งแต่ แบบสบายกระเป๋าหรือ อ่า หกร้อยนี่ก็เป็นชุดแบบ แซ่บๆ โอ้เนี่ย เก้าร้อยเยอะใหญ่มาก บรรยากาศที่ร้านดีมากนะคะ แล้วก็ ร่มรื่นมาก เลือกไปบ้านใครดีเนี่ย <laughs> ตัดสินใจไม่ถูกเลย ร้านเขาก็จะหยุดทุกวันอังคารนะคะ มาแล้วหนึ่งอย่างใช่ไหม เซตของเราเท่าไหร่นะ ห้าร้อยสี่สิบ มีกี่อย่างนะ สี่อย่างปะ
ประมาณสี่อย่าง
สี่อย่างห้าอย่าง
ใช่เพราะว่าก็เซตเซตแต่ละเซต
พร้อมกับข้าวสามจาน อุ้ยข้าว
จานก็จะเป็นหัวใจ
อื
น่ารักอ่ะ
ม ข้าวน่ารักเนาะ เหมาะสำหรับคนน่ารักสวยและรวยมาก
พวกเราเองค่ะ
เขาเปิดกี่โมงนะน้องเกม
เขาบอกสิบโมงครึ่ง
สิบโมงครึ่งเนาะ สิบโมงครึ่งร้านหยุดทุกวันอังคารนะคะ มาแล้ว อันนี้ผัด อะไรนะ ผงกะหรี่ทะเล
อันนี้ต้มยำน้ำใส
อันนี้ต้มยำน้ำใสนะคะ เลย โอ้แป๊บเดียวลูกค้าแน่นนะคะ รอคิวไม่มีที่จะแบบที่ว่างเลย เต็มทุกที่ โดยรวมแล้วบรรยากาศดีมาก เต็มสิบนะคะ อาหารใช้ได้เลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่แวะมารับชมและก็ให้กำลังใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย